มาแล้วครับโอเคฮะอาวุธด้วงก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ ทุบเข้าไปพื้นแตกกระจายเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยนะฮะ เราเตรียมตั๋วมาทั้งหมด73ใบนะฮะมันเปิดใช้แค่70ใบนะครับเราก็เตรียมมาพอดี เดี๋ยวมาลุ้นเอาเศษอุปกรณ์สีส้มด้วยแล้วก็เศษม่วง ไม่เรียกว่าสุ่มว่ะเรียกว่าเปิดเอาเลยดีกว่าเพราะว่ามันไม่มีทางได้ก่อน70ใบแน่นอนนะครับถ้าสุ่มนี่คือมันต้องออก10ใบ5ใบ20ใบอย่างเงี้ยมันต้องได้โอเคไปฮะกดไปเลย7รอบ เศษอุปกรณ์สีส้มมา กล่องเดียวนะฮะต่อไป อันนี้ไม่ได้เลยแต่ว่าได้เศษเหลืองมาอยู่นะ ปาบเข้าให้อันนี้ก็ไม่มีเกลือนะฮะ อันนี้ได้มา2กล่องแล้วก็เศษโอเคได้อยู่ อันนี้ก็ได้มาอีก2กล่องนะฮะ เปิดไปอีกได้มาโอ้โหรอบนี้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปฮะอันนี้ก็ได้เยอะได้เศษม่วงมาด้วย รอบนี้ไม่เกลือฮะได้อยู่ไปครับ70ใบเราหายไปอย่างรวดเร็ว ได้ของมา อันนี้เป็นหีบเรียก skill อันนี้เป็นตัว drop นี้เป็นโซ แล้วก็เขาฮะ เขาด้วง ชิ้นสุดท้ายมาแล้วฮะเขาอาชูรานะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปอัพกันเลยนะแล้วก็ไปลองในเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันตอนนี้เวลาตี 4นะครับตี 4:50นะ เดี๋ยวเรารีบอัพแล้วรีบไปตีคนดีกว่าเดี๋ยวคนมีเราจะสู้ยากนะครับ ดาวพอไหม การอัพดาวโอเคพออยู่นะครับในดูคุณสมบัติเพิ่มเติมสิ หลักๆก็จะมีเราจะเสริม 45% ของ HP สูงสุดนะครับตอนยังไม่อัพเนี่ยมันจะเป็น 35% นะสรุปก็คือตอนที่เรายังไม่อัพเนี่ยมันจะสร้าง damage จาก 35% นะครับตอนที่เราอัพมาก็จะเป็น 45% จากค่า HP สูงสุดนะ damage ที่เราทำนะครับแบบนี้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือมันสามารถรีเลือดตัวเองได้ 35% นะครับเวลาที่มัน ulti นะส่วนตอนที่มันไล่ ulti เนี่ยมันไม่สามารถรีได้นะครับรีได้แค่ครั้งเดียวต่อ turn นะกดอัพไปฮะพลังเพิ่มมา 39,000 เรียบร้อยฮะเดี๋ยวเราไปลุ้นอุปกรณ์สีส้มกันสักหน่อยนะฮะเราได้มากี่กล่องไม่รู้เมื่อกี้เราได้มาทั้งหมด22กล่องเลยนะครับโอ้โหเยอะอยู่นะ เดี๋ยวมาดูซิว่าผสานไปมันจะได้ กี่ชิ้นได้38ชิ้นของเดิมมีอยู่ชิ้นเดียวขาดอีกหนึ่งจะเปิดได้2ครั้งเดี๋ยวเราไปแลกใน โลกหายนะมาชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น40ชิ้นพอดี โอเค น่าจะเกลือแหละของที่เราต้องการก็น่าจะพอมีครบแล้วแหละไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มแล้ว แต่ออกมาดีๆหน่อยก็ได้นะฮะเปิดป้องกันไปก่อนป้องกันมาอีกดิ มาฮะชิ้นแรก ป๊าบเข้าให้หมวกมาเฟียมีโจมตีเปอร์เซ็นต์เปล่าไม่มีฮะมีป้องกัน ชิ้นที่2เป็นเสื้อสวิน HP ความเร็วโอเคได้อยู่พอใช้ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปทดสอบในเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดกันนะฮะเดี๋ยวเราไปลองกับคุณเมโลดี้นะฮะฝั่งซ้ายมือนี่ไม่น่าจะไหวนะครับพลังเยอะเกินโอเคลุยครับ ไม่รู้ว่าคนนี้เขาจัดอาวุธมาหรือยังฮะเดี๋ยวมาลองวัดกันดูถ้าจัดมาแล้วก็เหลือแค่ด้วงอะวัดกันนะฮะ เริ่มมาใน turn แรกจะเป็นโซนิกฝั่งเขานะฮะที่เร็วกว่าห้องนี้เป็นห้อง buff ความเร็วนะฮะแถวหลัง 20% มันก็เลยเร็วเกวินเตะมาครับเตะวายุสลาตัน stun มาที่โกเคสึแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนของเราฝั่งเขาโดนสะท้อนกลับไป5ล้านมาแล้วฮะระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาฮะ งัดเข้ามาที่ราชาน่านฟ้า4,700,000ราชาน่านฟ้าลงไปนอนเลยนะครับถึง turn ด้วงฝั่งเราบ้างฮะไปแล้วครับระบำคลั่งพินาศอาวุธ3ดาวครับทุบเข้าไปที่หน้าโบลอด9,800,000นะเกวินเข้ามาไล่โจมตีแล้วก็เต้นระบำจากฝั่งเขาสวนคืนมานะครับทุบเข้ามาที่ด้วงเราจังหวะนี้ฮะ6,200,000แล้วก็เกวินไล่เตะมาอีกทีนึงเต้นระบำจากด้วงฝั่งเขาฮะเต้นเข้ามารอบที่2แล้วนะครับแล้วก็ทุบเข้ามาที่หน้าโกเคสึ2,400,000ตามด้วยโซนิกจากฝั่งเขาฮะฝังสีเงาสับเข้ามาที่ด้วงของเราป๊าบเข้าให้7,900,000โดนสะท้อนกลับไปเท่าไหร่ไม่รู้ฮะถึง turn ด้วงของเราเต้นระบำสวนขึ้นมาเต้นระบำแล้วก็ทุบเข้ามาที่หน้าโซนิก9,300,000โดนสะท้อนตายไป2ตัวเลยนะครับแถวหน้าเพราะว่าระเบิดกีกี้นะ แล้วก็ถึง turn โซนิกของเราบ้างฮะเดี๋ยวเก็บโซนิกเขาเลยนะฝังสีเงาครับสับเข้าไปที่1,100,000ทำไมเบาจังวะเนี่ยโซนิกเขาอุ้ย ระเบิดจากกีกี้เกือบตายนะครับโซนิกฝั่งเขาลูกไฟเหลือให้ปูบอมนะฮะมันเหล็กวายุไซโคลนหมุนหมุนหมุน damage เข้าไปที่650,000นะฮะอัศวินขับเครื่องของเราไม่ได้ออก skill นะครับเพราะว่าติด stun เข้าสู่ turn ที่2ฮะเตะวายุสลาตันสไลด์เข้ามา ulti จังหวะนี้เป็นโกเกสึแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนเราติด stun เหมือนเดิมแล้วก็ตามด้วยระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาฮะแล้วก็ทุบเข้ามาที่4,700,000ปูบอมลงไปนอน ถึง turn ด้วงของเราบ้างนะฮะเดี๋ยว ulti ใส่ด้วงฝั่งเขาเลยแล้วกันมาฮะระบำคลั่งพินาศทุบเข้าไปจังหวะนี้9,800,000นะครับเลือดหายไปเลยนะหลอดที่2ระบำฝั่งเขาก็เต้นสวนขึ้นมาเต้นสวนขึ้นมาแล้วก็ทุบคืนมาที่4,900,000นะครับดวงเรายังยืนไหวอยู่นะเกวินไล่เตะมาหนึ่งที่แล้วก็ระบำคลั่งพินาศรอบที่2ฮะทุบเข้ามาที่หน้าโกเคสึของเรา2,400,000นะครับโกเคสึยังยืนได้นะแล้วก็ตามด้วยฝังสีเงาจากโซนิกฮะสับเข้ามาที่ด้วงของเราอีก8ล้านนะครับด้วงเรารีเลือดขึ้นมาเต็มเหมือนเดิมเต้นระบำสวนคืนไปบ้างนะฮะระบำคลั่งพินาศทุบเข้าไปที่หน้าโซนิกจังหวะนี้ฮะ9,300,000โซนิกลงไปนอนเลยนะครับถึง turn โซนิกฝั่งเราได้ ulti สวนคืนไปบ้างนะฮะ ฝังสีเงาครับสับเข้าไปที่เกวินปาบเขาให้4,100,000เก็บเกวินฝั่งเขาไปได้แล้วก็เข้าสู่ turn ที่3นะครับระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่หน้าอัศวินขับเคลื่อนของเราไม่น่าจะรอดนะฮะเลือดเหลือนิดเดียวเอาแต่ว่าติดโล่เฉยนะฮะ มาถึง turn ด้วงของเราเต้นระบำคลั่งพินาศฮะ ulti สวนคืนมาจังหวะนี้ทุบเข้าไปติดโล่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เต้นระบำจากด้วงฝั่งเขาฮะทุบเข้ามาที่หน้าคู่ด้วงของเราปาบเขาให้4,900,000แล้วก็อัศวินขับเคลื่อนโดนสะท้อนตายไปหมัดโกเคสเสือ ulti heal เลยขึ้นมาอย่าให้ตายนะโกเคสเสือของเราตัวยืนนะฮะเต้นระบำจากด้วงฝั่งเขาเต้นมาเป็นรอบที่2นะฮะแล้วก็ทุบเข้ามาอีกหนึ่งที2,400,000โซนิกเราไม่มีลูกไฟนะฮะก็โจมตีธรรมดาไป แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ 4 นะครับ มาฮะโซนิกเราระบำครั้งพินาศจากด้วงฝั่งเขายืนได้หรือเปล่า4ล้านไม่รอดนะครับ ถึง turn ด้วงของเราบ้างนะฮะไปครับ กระโดดเข้ามา ระบำคลั่งพินาศฮะแล้วก็ทุบเข้าไป9,800,000หายไปเลยครับโอ้โหโคตรแรงเลยนะแล้วดู damage ฮะ 95% เลยนะจากด้วงตัวเดียวตัวอื่นคือทำ damage กระจิกกระจอยมาก ไปฮะอีกสักรอบพลังของเขาอยู่ที่31ล้านเลยนะเกือบ32ล้านนะครับ เข้าสู่สนามมาจะเป็นฝั่งเขานะครับที่เร็วกว่าเหมือนเดิมโอ้โหเปิดมาได้ด้วงเลยนะครับมาฮะระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่หน้าอัศวินขับเคลื่อนเราจังหวะนี้1,800,000เกวินเข้ามาไล่เตะด้วงเราหนึ่งทีโดนสะท้อนกลับไป3,900,000แล้วก็ตามด้วยเตะวายุสลาตันสตันเข้ามา3ตัวนะฮะ ไม่ได้เล่นเลยนะแถวหน้าเกวินไล่เตะด้วงมาอีกหนึ่งที แล้วก็โกเคสึของเราฮะ หมัดโกเคสึครับ ulti heal เลยขึ้นมาถึงเลือดจะไม่ลดก็ต้องฮิวไว้ก่อนนะฮะแล้วก็โดนเกวินแล้วมาเตะอีกหนึ่งทีตามด้วยระบำคลั่งพินาศฮะเต้นมารอบที่1ทุบเข้ามาที่หน้าโกเคสึเราจังหวะนี้1,800,000ชิวๆอยู่นะ ถึง turn ด้วงของเราบ้างแล้วนะฮะไปครับระบำคลั่งพินาศทุบเข้าไปที่หน้าโบรอสเลยครับตูมเข้าไปจังหวะนี้9,800,000นะฮะโดนเกวินเข้ามาไล่เตะแล้วก็ระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาเต้นระบำเข้ามาเป็นรอบที่2ทุบเข้ามาอีก4,900,000นะครับตามด้วยโซนิกฝั่งเขาฮะฝังสีเงาสับเข้ามาที่หน้าด้วงของเราเต็มๆ5,400,000โดนสะท้อนกลับไปเท่าไหร่ เกวินมาไล่เตะอีกเฮ้ยแต่ว่ายังไม่สะท้อนนะระบำคลั่งพินาศจากด้วงของเราเต้นไปก่อน ทุบเข้าไป8,100,000โดนสะท้อนกลับไป25ล้านเลยนะเมื่อกี้ฝั่งเขาถึง turn โซนิกของเรานะฮะฝังสีเงาสับเข้าไปที่โซนิกฝั่งเขา1,200,000โหยังไม่ตายอีกโซนิกเราเบาจัดนะฮะโดนสะท้อนกลับมา25ล้านเลยไม่ใช่โดนสะท้อนกิกกี้ระเบิดฮะแล้วก็ตามด้วยโบรอสระเบิดมาโอ้โห19ล้านหายไปเลยนะครับด้วงของเราเต้นระบำคลั่งพินาศทุบขึ้นไปอีก ทุบขึ้นไป1ทีจังหวะนี้9,800,000โบรอสลงไปนอนเลยนะครับปู่บอมเข้ามาจิ้ม1ทีแล้วก็อัศวินขับเคลื่อนฝั่งเขา transform ซิเวอร์ปาดแบบไม่มี stack เข้ามาที่ 190,000นะฮะโดนสะท้อนกลับไป 300,000เลยนะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่2นะครับระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่หน้าปู่บอมของเรา1ทีติดโล่นะครับเต็มๆเลยนะเกวินเข้ามาไล่เตะแล้วก็ตามด้วยเตะวายุสลาตันเจ็กเกวินฮะดวงเราได้ออก skill อยู่นะไม่ติด stun เลยโอเคแถวตรงพอดีเกวินมาเตะอีก1ที เตะอีกหนึ่งทีโดนสะท้อนกันไปเท่าไหร่ไม่รู้ฮะแล้วก็ระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่หน้าโกคิสึของเราก่อนครับ1,800,000แล้วก็ถึง turn ด้วงของเราบ้างนะฮะเดี๋ยว ulti งัดหน้าใส่อัศวินขับเคลื่อนไปเลยนะระบำคลั่งพินาศฮะแล้วก็ทุบเข้าไปจังหวะนี้4,900,000เกวินเข้ามาไล่เตะแล้วก็ด้วงของเขาระบำคลั่งพินาศสวนขึ้นมาเต้นระบำเป็นรอบที่2ทุบเข้ามาอีก4,900,000ดูเลือดด้วงของเราฮะ แค่ครึ่งหลอดเองนะหลอดที่2หมัดเหล็กวายุไซโคลนจากปูบอมฮะ ulti มาเลือดด้วงรอเอ้าทำไมเต็มหลอดวะเนี่ยมาระบำคลั่งพินาศทุบเข้าไปที่หน้าปูบอมอย่าให้รอดฮะตูมเข้าไปจังหวะนี้9,900,000ปูบอมลงไปนอนเลยนะครับแล้วก็ถึง turn อัศวินขับเคลื่อนฝั่งเขาฮะทรานฟอร์มซิเวอร์ปาดเข้ามาที่ปูบอม1ล้าน ปูบอมยังไม่ตายนะแล้วก็ระบำคลั่งพินาศจากด้วงของเราเต้นระบำไปเป็นรอบที่2นะแล้วก็ทุบเข้าไป2,100,000เก็บอัศวินขับเคลื่อนฝั่งเขาไปได้เข้าสู่ turn ที่3นะครับระบำคลั่งพินาศมาทุบเข้ามาที่หน้าปูบอมของเรา1ที3,500,000ปูบอมเรายังติดไม่ย่อท้ออยู่นะ แล้วก็ตามด้วยเกลวินฮะสไลด์เข้ามาเตะวายุสลาตันในรอบนี้ไม่มี stun แล้วนะ โอเคแล้วก็ไล่เตะด้วงเข้ามา1ที ถึง turn โกเกสึของเรา ulti ฮิวเลือดเข้าไปฮะ ไม่ตายแน่นอน ยังหนาเลยนะครับเข้าไปโอเคแค่ฮิวเลือดนะครับเกวินไล่เตะเข้ามาที่ด้วงแล้วก็ตามด้วยระบำคลั่งพินาศจากด้วงของเขา ulti ไล่ทุบคืนมาที่หน้าโกเฮสึ1,800,000ถึง turn ด้วงของเราบ้างนะฮะเดี๋ยวงัดเข้าไปที่หน้าเกวินเลยนะระบำคลั่งพินาศฮะแล้วก็ทุบเข้าไปติดโล่เต็มๆนะครับทุบไม่เข้านะ ระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเขาอะเต้นเข้ามาเป็นรอบที่2แล้วก็ทุบสวนขึ้นมาอีก4,900,000นะฮะทำไมเขาทุบเราเข้าวะเนี่ยเราทุบเขาไม่เข้าเลย มันเล็กว่ายุสเซโครนจากปูบอมของเราฮะควงควงควงเข้าไป700,000นะเกวินเข้ามาเจาะยางอีกหนึ่งทีแล้วก็เข้าสู่ turn ที่4นะครับ ไม่รอดแน่นอนผมว่าปูบอมของเราระบำคลั่งพินาศจากด้วงของเขาฮะทุบเข้ามา3,500,000เรียบร้อยฮะลงไปนอน แล้วก็ตามด้วยเกวินฮะเตะวายุสลาตันเข้ามาตายเองหรือเปล่าเนี่ยเตะผม ตายเองหรือเปล่าฮะ ตายเองหรือเปล่าตุ้มยังไม่ตายนะครับหมัดโกเค็ตสึครับปิดงานไป ปิดงานได้หรือเปล่าฮะ ulti เข้าไปจังหวะนี้1,100,000ก็ยังไม่ตายนะครับแต่ว่าเข้ามาไล่เตะเองตายแน่นอนระบำครั้งพินาศจากด้วงฝั่งเขาอะเต้นระบำเข้ามาทุบเข้ามาที่1,800,000ถึง turn ด้วงของเราบ้างแล้วนะฮะมา ระบำคลั่งพินาศฮะกระโดดเข้าไปแล้วก็ทุบลงมา1ที10 ล้านโอ้โหโคตรแรงเลยฮะระบำครั้งพินาศจากด้วงฝั่งเขา ulti สวนขึ้นมา ตุ้ม ไม่ทำไมเราทุบแรงอย่างวันนี้10 ล้านเลยนะแล้วก็เข้าสู่ turn ที่5นะฮะระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่หน้าโกเคสึของเราอีก1ที1,800,000นะครับ damage คงที่มากเลยนะ ถึง turn โกเคสึของเราหมัดโกเคสึ ulti heal เลือดขึ้นมาฮะยืนได้จนถึง turn ที่5แล้วก็ระบำคลั่งพินาศจากด้วงของเขาทุบเข้ามาอีก1ที damage อยู่ที่1,800,000อีกโกเคสึเรายังยืนไหวนะแล้วก็ระบำคลั่งพินาศจากด้วงฝั่งเราฮะ ulti สวนคืนไปตูมจังหวะนี้ติดโล่นะเต็มๆเลยนะครับมาดูฝั่งเขาจะทุบเข้าหรือเปล่าระบำคลั่งพินาศฮะแล้วก็ทุบเข้ามาอีก3,600,000ดูดิโกงขนาดไหนฝั่งเขาทุบเข้าฝั่งเราทุบเข้าไม่เข้าแล้วก็เข้าสู่ turn ที่6นะฮะระบำคลั่งพินาศทุบเข้ามาที่หน้าโกเคสึอีก1,800,000แล้วก็โกเคสึเราไม่ยอมฮะสู้ชีวิตหมัดโกเคสึ ulti heal เลือดขึ้นมา แล้วก็ตามนั้นฮะระบำคลั่งพินาศเต้นสวนขึ้นมา แล้วก็ทุบเข้าไปหนึ่งทีปูมเข้าไปที่1,800,000มาถึง turn ด้วงของเราแล้วนะระบำคลั่งพินาศฮะกระโดดเข้าไปแล้วก็ทุบเข้าไปจังหวะนี้10,300,000โอ้โห เก็บด้วงฝั่งเขาไปได้นะฮะทุบที10 ล้านเลยนะครับโคตรสุดเลยนะ โอเคฮะเป็นยังไงกันบ้างครับด้วงของเราคือทำไมมันทุบแรงอย่างวะเนี่ยตาสุดท้ายอ่ะทุบเขาทีละ10 ล้านเลยนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ